สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด คู่รักเนียนแอบแซบห้องน้ำบนเครื่องบิน สุดท้ายโป๊ะสจ๊วตช็อกเจอภาพไม่คาดคิด เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสวิจารณ์บนโลกโซเชียล เมื่อผู้โดยสารสองคนแอบมีเซ็กกันในห้องน้ำบนเครื่องบินโดยสาร EasyJet แบบไม่เกรงใจสายตาใคร ผู้โดยสารรายอื่นเห็นถึงความผิดปกติจึงแจ้งสจ๊วตบนเครื่องบิน เมื่อเปิดประตูทำเอาช็อกกับภาพที่ไม่คาดคิดตรงหน้า เป็นเหตุให้ทั้งสองถูกตำรวจเชิญตัวลงจากเครื่องบินจากคลิปวิดีโอที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียล โดยภาพแสดงให้เห็นว่าคู่รักคู่หนึ่งแอบมีเพศสัมพันธ์กันในห้องน้ำบนเครื่องบินขณะกำลังเดินทางจากเมืองลูตันของอังกฤษมุ่งหน้าไปยังสเปน โดยสจ๊วตบนเครื่องได้รับแจ้งว่ามีความผิดปกติในห้องน้ำ ทำให้ต้องไปเปิดประตูตรวจสอบดูตามเสียงเชียร์ของผู้โดยสารคนอื่นๆ และต้องพบกับภาพที่ไม่คาดคิดโดยทันทีที่ชายหนุ่มที่อยู่ในห้องน้ำรู้ตัว เขาก็รีบปิดประตูห้องน้ำด้วยความอาย ขณะที่สจ๊วตก็ทำอะไรไม่ถูกได้แต่ยืนอึ้งอยู่อย่างนั้น โดยคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวถูกบันทึกไว้ได้โดยผู้โดยสารที่อยู่บนเครื่อง อย่างไรก็ตามทางด้านตำรวจภาคพื้นดิน ก็ได้ควบคุมตัวผู้กระทำอนาจารทั้งสองคน ลงจากเครื่องทันทีที่เครื่องบินลงจอดบนเกาะอิบิซาของสเปนแต่ไม่มีรายละเอียดว่าทั้งสองคนถูกจับกุมหรือดำเนินคดีหรือไม่อย่างไร โดยตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด ของพระราชบัญญัติความผิดทางเพศปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ระบุว่าการมีเพศสัมพันธ์ในห้องน้ำที่บุคคลทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ถือเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นอย่างมาก บางส่วนต่างแซวเล่นว่าทางสายการบินควรชาร์จค่าเดินทางเพิ่ม และบางคนแสดงความคิดเห็นว่าหวังว่าหนุ่มคนนั้นจะไม่ใช่นักบินนะ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ